สวัสดีครับ มื้อนี้กะงัวออกลูกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แม่ผมโทรมาว่างัวออกลูก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ว่ามันสิได้ตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ได้ยินข่าวว่าได้แฝด แฝดก็เสียตัวหนึ่ง เสียดายแฮงยังวะพี่น้อง แบบเสียดาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ครับ มาแล้วครับ เจ้าตัวเล็ก ตัวผู้ครับ ใหญ่ ออกมาก็ใหญ่โลด ขาแข้งใหญ่ครับ หน้าตาเพิ่น <laughs> ตัวผู้ครับ บ่แม่นตัวแม่ ได้ลูกแฝด เพิ่นเสียในท้องตัวหนึ่งเนาะ ตอนนี้เหลือรอดแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ <laughs> ตาฮักครับ งัวน้อย เฮาก็ได้กินน้องงัว แล้วได้กินงัวน้อยอีกตัวหนึ่ง เสียดายอยู่ ตัวนั้น ขาแข้งใหญ่ครับ ตัวหนึ่ง ได้กินทั้งน้อง ได้กินทั้งงัวน้อย แฝดเพิ่นเสียตัวหนึ่ง ถ้าได้ออกมาสองตัวคือสิได้หลายแฮงครับ คือสิแจ็คพอตเลยนะ ได้ลูกแฝด ให้เบิ่งยาวๆ ครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่น ตาฮัก ตาฮัก <laughs> เบิ่งเนื้อหนังมังสา ย่นๆ คิดอย่างเดียวว่าเป็นลูกเมียครับ เบิ่งหนัง ส่วนแม่เพิ่นก็พากันรีดน้ำนมอยู่ครับ ว่านมเพิ่นใหญ่แฮง นมหลายแฮงนะครับ นี่พอดี
มีวันเดียวเบิ่งงัวด้วยกันจริง
ๆ ต้องรีดออกครับ เพราะว่าน้ำนมเพิ่นหลายแฮง รีดซอยกัน
หน่อยแน่ละตัว ดีดลงจนเบิดเลย เบิดแต่มันก็ได้เอาดอก ดูดได้บัด
เอานมใหญ่หลายมันกระดูดบ่ได้ ถ้าเบิ่งตอนใหญ่ครับ ประมาณ 2-3 มื้อ คงสิแล่นเล่นฉลุยเด้ นี่ ส่วนนางบุญมื้อนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดข้าวกินเนาะ ดำ อ่อมน้อง ต้มงัวน้อย แฝดมันแต่ที่มันเสียนะครับ ต้องเอานมให้เพิ่นกินตั๊ว ถ้าเพิ่นบ่ได้กินนมมันก็สิบ่ใหญ่
กินหลายแล้วได้อยู่นี่
เพิ่นพากันกินข้าว เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศตอนมันกินให้ อยู่เช้า อยู่ทุ่งนา
มา
<laughs> กอดนมเพิ่น ตอนนี้กำลัง กินเองบ่ได้นะครับ
อ่อน
ดูดจูดจูดเด้
หลับตาคนเดียว
งัวมันอ่อนมันกินเองบ่ได้
หลับตากิน
เลย สวมขวดงัวเขาได้
ว่าให้ไปละขวดหนึ่ง
บ่ให้หลายดอกเนาะ
แซ่บครับ หน้าตาฟินแฮง
บ่งัวน้อยอยู่ดอก
เอ้า
งัวน้อยอย่าให้นะ ให้ขวดตายเลย
นี่ <laughs> มักหลาย
พอ จังมีแฮงละ
ได้หลายดอก กินนมหลาย
มันจะขวดหนึ่ง
เบิ่งมันยืน
น้ำกิน
มันสินำเจ้าเด้
เอาอีก เอาอีก
อ้าปาก
แฝดเดียวหั่นนะ
โอ้ย
งัวไผ ซื้อมาวานนี่บ่
รถนั่นเด้ลูกรถนั่น รถนั่นรถนั่น รถนี่ที่ละ มันยังไม่พี่ว่าเอ้ยเลือดว่าก็บ่ผูกไว้ กินเขาพอดีบ่ ให้กินเขาพอดีเพื่อน
เดี๋ยวจมอีก ข่อยกินสองคำ ข่อยกินสองคำ ถืกอีก
ตำเนาะ
กิน ตามมันลงโอ้ งัวหน่อย โอ้ งัวหน่อย
ครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ทีนี้ผมก็ให้ถ่ายลูกงัว ลูกงัว เพราะว่าก็เสียดายแฝดมันอยู่เนาะ มันบ่ได้แฝดนะครับผม เพิ่นก็พากันกินข้าวอยู่ แล้วผมก็สิได้กินข้าวแล้ว ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ครับ ผมขอ อย่าลืมกดติดตามผมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่